KO 1 กล่องมีอยู่ 3 แผง แผงละ 10 เม็ด KO 1 เม็ดจะเป็นแคปซูลสีแดงๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับว่า KO ของแท้ต้องมีลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับด้วย 1 กล่องนะครับ KO ต้องมีอย.รับรองนะครับ 2 มีวันเดือนปีที่ผลิตอย่างชัดเจน และที่สำคัญครับมี QR code ของบริษัทนะครับว่าของแท้แน่นอน และมากกว่านั้นครับต้องมีโฮโลแกรมนะครับว่า KO ของแท้ต้องมีโฮโลแกรมในการรับรองนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูด้านในนะครับว่า KO 1 กล่องมีลักษณะเป็นเม็ดแบบลักษณะเป็นไหนกันบ้างนะครับ KO 1 กล่องมีอยู่ 3 แผง แผงละ 10 เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะด้านในดูนะครับว่า KO ของแท้มีลักษณะสีแล้วก็เม็ดเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับ ซึ่ง KO นะครับ 1 เม็ดจะเป็นแคปซูลสีแดงๆ เห็นไหมครับนะครับแคปซูลสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะมากินให้กับทุกท่านสร้างความมั่นใจทุกท่านว่า KO ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับว่า KO กินง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งท่านใดที่มีอาการเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนนะครับ ยืนเซทรงตัวไม่อยู่ ผมแนะนำเลยกินวันละ 2 เม็ดครับ หลังอาหารเช้า 1 เม็ดก่อนนอน 1 เม็ดแค่นี้อาการเวียนหัวบ้านหมุนก็จะดีขึ้นตามลำดับครับ